สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาติดตามข้อมูลแนวทางกับหลายอาจารย์หลายสำนักค่ะ ใบนี้สวนแตงนะคะ มี 539 309 938 739 109 2 ตัว 03 07 09 39 58 38 28 ค่ะ ต่อมาเลขรักยมนะคะ มี 065 516 2 ตัว 6526 ค่ะ ต่อมาปู่นินดำนะคะ 3 ตัวมี 324 2 ตัว 32 34 24 ค่ะ ต่อมาปู่สารคามนะคะ ให้วิ่งบนล่างเด่น 3 เด่น 6 3 ตัวบน 703 656 2 ตัวบนล่าง 3563 ค่ะ ต่อมาแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ให้เด่นบน 7 2 ตัวบน 72 73 57 17 70 52 53 15 เด่นล่าง 9 2 ตัว 91 92 93 96 97 98 57 15 กันล่าง 82 83 65 ค่ะ ต่อมาอาจารย์สลาวุธนะคะ ให้เด่นบนเด่น 1 เด่น 5 2 ตัวบน 8 1 6 5 7 5 วิ่งล่างเด่น 6 เด่น 9 2 ตัวล่าง 96 92 62 ค่ะ ต่อมาปู่ส่วยนะคะ 3 ตัวมี 570 306 765 2 ตัว 57 70 30 06 ค่ะ ต่อมาเลขแม่หงนะคะ 3 ตัวมี 780 570 2 ตัว 80 70 09 เลขฟัน 3828 ค่ะ ต่อมาแอดจิ้มพารวยนะคะ 3 ตัวมี 486 167 413 73 48 47 2 ตัวบนล่าง 47 86 17 36 78 ค่ะ ต่อมาแอดยานะคะ ให้เน้น 36 37 38 กัน 46 47 48 3 ตัว 637 638 738 ค่ะ ส่วนใบนี้ล่างหางเดียวนะคะ มี 42 43 23 24 68 69 86 87 ค่ะ ส่วนใบนี้ 3 ตัวมี 709 906 2 ตัว 707 996 ค่ะ ต่อมาชุด VIP อาจารย์วุฒิมานนะคะ 3 ตัวมี 583 359 703 2 ตัว 5829 1836 ค่ะ ต่อมาแอดมินเอกนะคะ 2 ตัว 616 265 68 14 18 3 ตัวบน 965 814 168 762 ค่ะ ต่อมาแอดปูนะคะ ให้เด่น2เด่น8 2ตัวบน2 8 3 8 4 8 5 8เน้น28ค่ะ ต่อมา3ตัวบน @ยืนนะคะ มี6 7 7 7 7 7 8 7 7 9 7 7 0 7 7 2ตัว77ค่ะ ต่อมาอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลนะคะ3ตัวมี9 9 4 5 6 3 4 9 7 9 9 7 2ตัว5 3 6 3 9 4 9 7ค่ะ ต่อมาเป็น2ตัวล่างแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะคะ ให้เด่น9 2ตัว 9 3 9 0 9 5 9 6ค่ะ ขอบคุณทุกอาจารย์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ